ทุกคน เราจะไปกันที่เข้าค่าย เราจะไปเข้าค่ายกันที่กรุงกาฬสินธุ์นะคะ ใช่แล้ว เย่เย่เย่ ชานมเด้ง ชานมเด้ง ชานมเด้ง
เพื่อนอยู่ที่ไหนก็เต้นอยู่ได้
เย้ อยากจะไปกันแย่แล้ว ขึ้นรถจ้ะนักเรียน ขึ้นรถ 1 ชั่วโมงต่อมา ต่อแถวกันหรือยังจ๊ะ ต่อแถวกันหรือยัง เดี๋ยวฉันจะปล่อยพวกแกให้อยู่กับครูฝึกแล้วนะ เด็กหญิงสแตมป์ อ้าว ครูไม่ใช่ครูเฉพาะทหาร ครูไม่ใช่ครูทหาร พวกเธอก็ต้องอยู่กับครูทหารที่จะสร้างความเข้มงวดให้นะ ใช่แล้วครับ ผมคือครูทหาร ผมคือครูทหารนะครับ ใครไม่ฟังโดนตบนะ จะตื่นดีๆ เลย ตื่นเรื่องตา เราจะไปกันเลย ไปกันต่อ หมูเด้ง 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 นี่คือที่โดดหอนะจ๊ะนักเรียน ว้าว เจ๋งมากเลย ฮูฮิฮัน เด้ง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  แกอยากกลายเป็นเป็ดปักกิ่งไหม ไม่ครับ ผมจะอยู่นิ่งๆ แล้ว เอาฟังนะ เอาขนมทุกอย่างมา หลังจากยึดขนมแล้ว นักเรียน เราจะขึ้นไปกันบนนู้น ซึ่งจะไปโหนสลิง สลิงอยู่ไหนวะ
นี่ค่ะครู
ฉันขอยืมหน่อยนะ เธอชื่ออะไร หนูชื่อไข่ต้มค่ะ เธอมาเป็นสลิงให้หน่อย แล้วก็เป็นบันไดให้ด้วยนะ หอ เฮ้ย แกอยากเป็นหมาปักกิ่งไหม
หาเรื่องเหรอ
โถไอ้ฉันตัวกระติ๋วเดียวรู้ไหม ฉันน่ะแก่กว่าแกตั้ง 50 เท่า
อีแก
ฉันอายุประมาณ 150 อย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ย เดี๋ยวกัดหน้าแหกเลย ขึ้นไปบันไดนะจ๊ะ ดึง ดึง อย่าลืมติดตั้งสลิงนะจ๊ะ ติดตั้งแล้วค่ะ ติดตั้งแล้วครับ โหนลงมา ที่โหนมันก็จะใสๆ หน่อยนะจ๊ะ ได้เลยครับ วิว ครูต้องรับจบก่อนแล้ว เดี๋ยวคุณครูไปช่วยกระโดดนะ พึ่งเรามา เย้ สนุกไหม